ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็พาพ่อมาทำบุญนะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งครับนะครับ พ่อตา เจ้าวาดใจดีครับท่านเจ้าวาดใจดี ครับ ก็ พาพ่อพาแม่มานะครับ อันนี้ก็อยู่บริเวณบริเวณวัดนะครับ นี่ครับ ส่วนบรรยากาศนอกวัดนะครับ บรรยากาศรอบข้างตรงนี้ก็ สวยงามครับสวยงาม เพื่อนๆหลายคนก็เคยมาแล้ว แต่ว่า บางคนที่อยู่ ต่างจังหวัดนะครับ ก็ยังไม่เคยมา ไปพอ ในพอถวายเพื่อนเลยแม่ ก็แฟนเอา เอาไปให้พ่อตานะครับ ถวายพระนะครับ ก็ทำบุญทำกุศลครับ ร่วมกันทำบุญทำกุศล ครับท่านเจ้าวาดก็กันเองนะครับ ท่านก็ ให้ความเมตตานะครับ ให้ความเมตตากับทุกคน นะครับนะครับ วันนี้ก็มีคนมาเยอะครับ วันนี้ก็มีคนมาเยอะ ก็แอดมินจะพามาดูครับทุ่งนา โอ้โหสวยงามครับสวยงาม อ๋อเพื่อนๆยังไม่เห็นว่าสวยงามสวยงามละ อันนี้ครับผมจะพามาดู ที่เห็นก็จะเป็นบันไดนะครับ เออที่เห็นก็จะเป็นสะพานนะบันไดที่ไหน สะพานก็สะพาน นะครับ โอ้เสียงนก บรรยากาศได้ครับบรรยากาศได้ครับ บรรยากาศได้มากเลยครับผมครับ โอ้สวยงามสวยงามครับโนนกกานะครับ ก็มาอาศัยครับ นกเขาก็มาอาศัยร่มเงาของ ของวัดนะครับ ก็ในเขตอภัยทานนะครับ ผมครับ ก็ไม่ฆ่าสัตว์นะครับนะครับ ผมครับ ก็ เนี่ยครับได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาครับเต็มเลย นี่นะครับ สวยงามครับสวยงาม ด้านหลังแอดมินก็สวยงามนะครับ ด้านหลังแอดมินก็สวยงาม ก็ขออนุญาตไปไหว้ก็นะขออนุญาตไปไหว้พระพระพระก่อนนะครับผมครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆยามเช้าครับผมครับสวัสดีครับ